สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell นะครับ ก็วันนี้ จริงๆผมทำเมื่อประมาณ 4-5 วันที่แล้วนะครับ คืนวันหนึ่ง ซึ่งอยู่ๆก็มีน้องในกิลด์ทักถามมาว่า พี่เบล ตัวรองของพี่เบล ถ้าไม่ได้เข้านานๆ โดนตีบ้านบิน มันโดนย้ายเซิร์ฟไหม อันนี้นะครับก็ PKYO นะครับ เป็นตัวรองของผมเองครับ เอาไว้ส่องบ้านคนอื่น เช่นถ้าสมมติเราโดนตีฟาร์มหรือเราโดนปล้นนะครับ พวกที่ไม่ได้อยู่ในกฎพันธมิตร เราก็จะไปตีคืนนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเราก็จะไปปล้นบ้านคืนนั่นแหละนะครับ อาจจะเพื่อความสะใจหรือเพื่อแม่เขาทำอีกก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ เพราะหนึ่งคือมันเป็นกฎเซิร์ฟว่าห้ามปล้นภารกิจลับกัน และคุณไม่ได้อยู่ในพันธมิตรนะครับ ก็ไปตีคืนเพื่อให้เข็ดหลาบนะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับก็ผมไม่ได้เข้ามา4วัน แล้ววันสุดท้ายก็คือผมตีบ้านบิน เดี๋ยวผมจะเอาคลิปน่ารักน่ารักตะมุตะมิที่ตีมันบ้านบินมาให้ดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมลุ้นอยู่นะเนี่ยว่ามันจะย้ายเซิร์ฟไหม โอเค เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ ศัตรู3คนได้โจมตี6ครั้งนะครับ รู้แล้วใช่ครับ ผมตีเองนี่แหละ โอเค สังเวียนกำลังจะเริ่มนะครับ
Welcome back, Commander.
นี่นะครับ ตีเองเจ็บเองด้วยนะครับเนี่ยอ๋อ 1วันก่อนก็โดนตีอีกรอบนะครับ แสดงว่ามันบินไปแล้วก็ไปโผล่นะครับ อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่มุมขอบโลกอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังอยู่ใน 930 ครับ โอเค ก็เป็นการพิสูจน์ได้นะครับว่า คือถ้าสมมติคุณเล่นจนมันเปิดโลกแล้วนะครับ แล้วสามารถเข้าพันธมิตรได้ ตัวมันจะไม่ย้ายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวน้องย้ายได้ยังไงนะครับ น้องบอกว่าตอนแรกก็เล่นอยู่ 930 เป็นตัวที่เอาไปส่องนี่แหละ แต่เป็นบ้าน 8 นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเอาเข้าพันธมิตรอะไรสักอย่างหรือยังนะครับ แต่น้องอ่ะมันโดนตีบ้านบินและไม่ได้เข้าไป4วันนะครับ แล้วบ้านมันก็บินไปเซิร์ฟอื่น น้องมันบอกว่าบินไปเซิร์ฟน่าจะประมาณ 1,050 นะครับ แต่อันนี้ก็คือมันยังไม่ได้ส่งรูปหลักฐานมานะครับ ว่าบินหรือไม่บินนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็วันนี้เป็นคลิป EP พิเศษเล็กๆขำๆให้ดูเฉยๆนะครับ ว่า ตอบข้อสงสัยงงๆของน้องๆนะครับ โอเค ไปแล้วครับ แล้วเจอกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินตะมุตะมิของทหารฟ้านะครับ ก็รวมทัพ3คนไปใช้ทหารฟ้าทั้ง3คนนะครับ ไปโจมตีบ้านเล็กนะครับ แล้วก็ เห็นตูดดุกดิกดุกดิกไหมครับ น่ารักตะมุตะมิมากๆนะครับ นี่แล้วดูเดินกลับด้วยนะ แบบตะมุตะมิมากครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการตีคนเดียวครับ เพื่อตีให้มันบินนะครับ ก็ช่วงนี้เราก็เอาทหารฟ้ามาเล่นกัน เอาทหารฟ้าเศษทับหนึ่งด้วยนะครับเนี่ย ตลกตะมุตะมิมากครับ โอเค นี่ก็บินไปแล้วเรียบร้อยครับ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ